สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมและร้านอาตี๋วิกผมนะครับ มาอยู่กับผมนะครับอาตี๋นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นงานตัวนี้เลยนะครับผมจะเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นงานทอมือบริเวณแสกนะครับผมรุ่นนี้จะเป็นงานทอแสกกลางแบบ SILK นะครับ จะเป็นงานทอแสกกลางหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมความยาวเส้นผมอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับรุ่นนี้ สีของสินค้าคือสีดำธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดงานด้านหลังนะครับ ประมาณเลยบ่าแล้วลงไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผมงานรุ่นนี้นะครับ วิกผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม และก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ สามารถมัดรวบได้นะครับ ถ้าเป็นวิกผมยาวนะครับ เรามัดรวบได้นะครับ แต่จะมัดรวบได้แบบแบบต่ำๆนะครับ อายุการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานเป็นปีๆนะครับผม แต่ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษา ถ้าเราดูแลรักษาดี เราก็จะใช้ได้นานนะครับ แต่ถ้าเราดูแลรักษาไม่ดี เราก็ใช้ได้ไม่นานนะครับผม ข่าวดีสำหรับคนอยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับผม ไม่ของผมมีบริการจัดส่ง สาม ชั่วโมงถึงสินค้าถึงลูกค้านะครับผม จัดส่งภายใน สาม ชั่วโมง จัดส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม สั่งเที่ยงคืนไม่เกินตีสามได้รับนะครับ สั่งเที่ยงวันไม่เกินบ่ายสามได้รับนะครับ สามารถสั่งได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม จัดส่งให้ตลอดเวลานะครับผม อ่าจัดส่งฟรีขั้นต่ำ สี่พัน บาทขึ้นไปนะครับผม ผมจัดส่งฟรีให้ แต่ว่าถ้าเลย สี่พัน ลงมาผมจะ คิด อ่า ตามระยะทางของลูกค้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพื้นงานด้านในกันนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นงานทอแสกแบบซิลนะครับ จะเป็นงานทอแสกหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม ตัววิกนะครับ จะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับ อยู่บริเวณท้ายทอยนะครับ เราสามารถปรับระดับความแน่นได้ ว่าเราอยากให้แน่นแค่ไหนนะครับผม นี่นะครับ พัสดุทนทานนะครับผม ไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองใส่หุ่นให้ดู สิ่งสำคัญของการใส่วิกนะครับ จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผม ใส่เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาหวี หวีนะครับ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะใส่กับ หน้าผมให้ดูกันนะครับ แต่ว่าผมใส่ผมยาวไม่ค่อยเข้าอะไรแบบนี้นะครับผม อืม คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใส่กับตัวผมให้ดูกันนะครับ จะเป็นยังไงนะ นี่นะครับ นี่ทุกคน สิ่งสำคัญของการใส่วิกเลยจับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผม ถ้าลูกค้ามีผมนะครับ ลูกค้าสามารถใส่เน็ตเก็บผมได้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าลูกค้าเป็นกลุ่มผู้ป่วยนะครับ หรือว่าใส่ตัวเน็ตถุงน่องได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เห็นหนังศีรษะแบบนี้เลยนะครับผม ทรงนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ กรุงเทพปริมณฑลจัดส่งภายใน สาม ชั่วโมงนะครับ จัดส่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ทุกคน มัดรวบก็ได้นะครับ แล้วผมจะบอกว่าหนังศีรษะเนียนมากนะครับ บ๊ายบาย